สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอระบบตรวจสอบอาการป่วยเบื้องต้นด้วยตนเองในส่วนของผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ในส่วนของผู้ใช้งานทั่วไปนะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลโรค ข้อมูลสมุนไพร อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะ ลิงก์เข้าไปยัง เพจ Facebook ของเรานะคะ ค่ะ สามารถที่จะดูข่าวใหม่ๆ บทความต่างๆนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหมอชาวบ้าน สสส หรือระบบวินิจฉัยโรคเบื้องต้นค่ะ ค่ะผู้ในส่วนของตรวจสอบอาการป่วยนะคะ ผู้ใช้สามารถเข้าไปตรวจสอบอาการป่วยด้วยตนเองนะคะ โดย การป้อนรายละเอียดอาการลงไปนะคะ สามารถที่จะป้อนทั้งสามช่องหรือว่าป้อนหนึ่งช่องหรือสองช่องก็ได้นะคะ สมมุตินะคะ ไข้ เจ็บคอ สมมุติว่าเราป้อนแค่สองช่องนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราป้อนเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเข้าไป ตรวจสอบนะคะ ก็จะพบ โรคชื่อโรคนะคะ แล้วก็อาการ ผู้ใช้สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดในในแต่ละโรคได้นะคะ โดยกดเข้าไปที่ชื่อโรคก็จะขึ้นดีเทลหรือรายละเอียดต่างๆนะคะ ค่ะจะบอกชื่อโรคประเภทโรครายละเอียดอาการวิธีการรักษาสมุนไพรแล้วก็ชื่อแพทย์นะคะ ที่รักษาในโรค นั้นๆนะคะ ผู้ใช้สามารถที่จะเข้าไปค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลโรคเกี่ยวกับโรคข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ โดยที่สามารถป้อนโรคเข้าไปเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ไข้หวัด หลังจากที่ผู้ใช้ป้อนเสร็จแล้วก็สามารถที่จะมาเลือกนะคะ เป็นชื่อโรคนะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ ก็จะพบนะคะ พบเลขสองรายการนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถจะดูรายละเอียดของสมุนไพรด้วยค่ะ ค่ะ ในส่วนของผู้ใช้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ